ช่วงนี้ในห้างผมค่อนข้างจะ top form นะคือแบบหารถได้ค่อนข้างดีนะผมสวยมากๆเลยนี่ไปแล้วก็เดี๋ยวไปดู ใต้ท้องไป
มาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูใต้ท้องครับว่าคันนี้จะใช้เยอะใช้น้อยต้องมาดูใต้ท้องกัน ไป แท็กซี่มันเนี่ยถ้ายังไม่ได้พ่น Green Coat อ่ะมันจะดำด้านน่ะเห็นมองเห็นปะ มองเห็นปะเห็นปะมันจะดำด้านแต่ถ้าพ่น Green Coat แล้วมันจะดำเงาแล้วมันจะเป็นแบบว่าเม็ดเม็ดเหมือนว่าเม็ดโฟมอ่ะยังไม่จบแท็กซี่นะครับรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคือแท็กซี่มันจะด้านมันจะไม่ดำเงานะครับแต่ถ้าเราพ่น Green Coat ไปแล้วเนี่ยมันจะดำเงาแล้วจะมีเหมือนเม็ดโฟมมาให้แล้วก็การดูรถกระบะนะครับไม่ได้ดูแค่ภายนอกภายในอย่างเดียวนะครับก้มดูลึกๆเพราะรถกระบะมันสูงแล้ววิธีการดูน้ำมันรถมือสองนะเวลาสตาร์ท เนี่ย ให้ดึงเนี่ยดึงไอดึงก้านออกมาเลยนะแล้วก็จะดูไอ ตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าไอไม่ออกเนี่ยเอาผ้าอุดเนี่ย ถ้าไอไม่ออก อุดไว้ใช่ไหมเนี่ยไอไม่ออกเห็นไหมก็ปกตินะครับคือว่ารถคันนั้นยังสมบูรณ์อยู่
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูสภาพก่อนบำรุงนะครับผมของ Toyota Revo คันนี้นะครับผมคันนี้เป็นตัว 2.4G Prerunner นะครับผมเกียร์ออโต้4 ประตูนะครับราคาป้ายแดงนะครับผมขายอยู่ที่ 900,000 นะครับผม 900,000 กว่าบาทนะส่วนราคาของเรานะครับผมขายอยู่ที่ 635,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาตลาดก็มีตั้งแต่ 600,000 นะครับผมถึง 700,000 บาทนะครับผมแล้วแต่สภาพแล้วแต่เลขไมล์นะครับผมบอกเลยว่า Revo คันนี้ซื้อไปต่อให้คุณจะซื้อไปในราคาของเรานะครับผม635,000 บาทคุณเอาไปขายราคาก็ยังไม่ตกนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาจะยังคงที่อยู่อย่างนี้ไปอีกนานนะครับผมโอเคผมขอย้ำก่อนนะครับผมคันนี้ที่เราได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมคือคันนี้ได้มาคือเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมคือไม่แทบจะไม่มีรอยที่ต้องเก็บแผลเลยนะครับผมก็จะมีที่ผมดูคร่าวๆนะครับผมก็จะเป็นเรื่องยางนะครับผมเรื่องยางที่เราได้มาผมเห็นมันเป็นปี 2019 นะครับผมแล้วก็ยางเริ่มแตกแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมของมันนะครับผมส่วนนี้เสร็จข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวผมทำขึ้นให้ดูด้านล่างนะครับผม ก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าสภาพคันนี้มีอะไรที่ต้องทำกันบ้างนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะผมคันนี้คือสีได้มาเดิมนะครับผมส่วนที่ต้องทำก็จะมีเรื่องยางนะครับผมเรื่องยางนะเป็นปี 2019 นะครับผมเป็นปี 2019 นะแต่หน้ายางมันร้าวแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับผมด้านหน้าก็อย่างที่บอกไปนะครับผมคันนี้คือได้มาก็เป็นสีเดิมนะครับผมส่วนลายที่มันเป็นตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะก็คือเราทำอะไรไม่ได้นะครับผมก็ติดไว้มันก็ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมนิดหน่อยนะครับผมด้านหน้านี่ผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับผมไป แล้วก็เดี๋ยวไฟนะผมเดี๋ยวไฟผมขัดให้นะเห็นไหมสีนี่แบบคือได้มาแบบเดิมๆเลยแทบจะไม่ต้องทำเลยเห็นไหมอันนี้คือสภาพก่อนบำรุงนะครับผมขอย้ำก่อนนะสภาพก่อนบำรุงนะครับผมคือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็มีกลับมาก็แค่ล้างสีเท่านั้นนะครับผมก็เสร็จแล้วก็มาถ่ายเลยโอเคเดี๋ยวเรามา ยางนะเดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับผมมา ก็ <coughs> อย่างที่บอกไปนะผมอันนี้เป็นยางปี19นะแต่คือหน้ายางมันเนี่ยร้าวแล้วนะผมแล้วก็มีรอยแตกนะก็โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับผมสำหรับเรื่องยางนะ ไปก็เนี่ยเห็นไหมสีโดยรวมวันนี้ โอ้นี่ขนาดล้างเนี่ยอันนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะฝุ่น นิดหน่อยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะผมสภาพค่อนข้างสวยนะสำหรับคันนี้นะครับผมยางเหรอถ้าตีเป็นเส้นใช่ไหมก็เราเปลี่ยนให้เป็นปีใหม่อยู่แล้วนะครับผม ถ้า21มีเปลี่ยน21นะครับผมแต่ส่วนมากก็ช่วงนี้จะเป็นปี20นะครับผมที่ยางที่เรามีนะก็เส้นหนึ่งก็ สำหรับกระบะนี่ก็
ครับครับ
4-5 พันนะต่อเส้น 4-5 พันเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมเจ้านายผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับโอเคก็มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับผมเห็นไหมสีค่อนข้างสวยเลยเดิมๆเลยเนี่ย ก็จะมีนิดหน่อยนะผมคราบน้ำนะเพราะว่าเพิ่งไปล้างสีมานะครับผมก็เช็ดแล้วก็มาถ่ายเลยก็ สภาพเดิมนะครับผมสีไม่ต้องทำนะครับผมด้านหลังสวยนะครับผมโอเค แล้วก็มา ดูท้ายกันนะครับผมเห็นปะท้ายไม่มีชนมานะครับผมไฟเดิมนะครับผมเห็นไหมก็คือเนี่ยรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผม ไม่มีชนมานะแล้วก็ด้านนู้นนะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ถ้าจะดูรถกระบะก็ให้ดูแม็กไลเนอร์นะครับผมสำหรับการใช้งานนะครับผมว่าหนักมากแค่ไหนนะผมบอกเลยว่าคันนี้รอยแม็กไลเนอร์ค่อนข้างน้อยนะครับผมเพราะว่ามีเจอบางคันนะก็คือแบบหนักหน่วงเหมือนกันก็มีนะครับผมก็ส่วนมากจะเป็นรถวิ่งต่างจังหวัดนะเอาไว้ขนของไว้อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่คันนี้ผมดูแล้วใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับผมสำหรับการขนของนะแต่วิ่งก็อีกเรื่องนึงนะครับผมก็สภาพก็โอเคนะครับผม โอเคครับ นี่มาด้านซ้ายเห็นปะ แตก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 เนี่ย รถค่อนข้างดีนะครับผมสวยมากๆเลยไม่สวยดีหล่อครับหล่อมากๆเลย มาเอาอะไร มา ไม่มุดมา ก็นี่นะผมก็มีดูกระบะนะครับผมก็มีแหนบนะครับผมคัสซีนะโอเคนะผมคัสซีสวยนะครับผมแล้วก็แหนบก็สวยนะครับผมไม่มี สนิมไม่มีอะไรนะครับผมโอเค นี่สำหรับประตู อย่างที่บอกไปนะครับผมสีเดิมนะ ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะมีนิดหน่อยครับผมคราบฝุ่นอะไรประมาณนี้นะช่วงนี้ในห้างผมค่อนข้างจะ top form นะคือแบบหารถได้ค่อนข้างดีนะผมสวยมากๆเลยนี่ไปแล้วก็เดี๋ยวไปดู ใต้ท้องไป
มาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูใต้ท้องครับว่าคันนี้จะใช้เยอะใช้น้อยต้องมาดูใต้ท้องกัน ไป นี่นะครับรถคันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเก็บทำความสะอาดนะครับฝุ่นก็ยังเยอะๆอยู่ ก็ ให้กูอีกแล้วพูดอีกแล้ว ครับแล้วนี่ครับที่อย่างที่ผมบอกอย่างคันนี้ยังไม่ได้พ่น Green Coat นะครับอย่างที่ผมบอกเครื่องคิดที่แล้วแท็กซี่มันเนี่ยถ้ายังไม่ได้พ่น Green Coat อ่ะมันจะดำด้านนะเห็นมองเห็นปะ มองเห็นปะเห็นปะมันจะดำด้านแต่ถ้าพ่น Green Coat แล้วมันจะดำเงาแล้วมันจะเป็นแบบว่าเม็ดเม็ดเหมือนว่าเม็ดโฟมอ่ะยังไม่จบแท็กซี่นะครับรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคือแท็กซี่มันจะด้านมันจะไม่ดำเงานะครับแต่ถ้าเราพ่น Green Coat ไปแล้วเนี่ยมันจะดำเงาแล้วจะมีเหมือนเม็ดโฟมไว้ให้แล้วก็การดูรถกระบะนะครับไม่ได้ดูแค่ภายนอกภายในอย่างเดียวนะครับก้มดูลึกๆเพราะรถกระบะมันสูงแล้วก้มดูลึกๆว่ารถมันผ่านการพลิกคว่ำมาหรือเปล่ามีบุบมีถอดมีเชื่อมคัสซีมาหรือเปล่าก็ให้สังเกตดีนะครับรถกระบะเห็นท่านผู้ชมบอกว่ารถกระบะเนี่ยมันสามารถดูได้ง่ายๆแต่ถ้าคนดูไม่ละเอียดจริงๆอาจจะโดนย้อมมาได้นะครับ คร่าวๆก็นี่เม็ดเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเม็ดอาร์ตของรูของแคสซี่ยังมีครบนะครับยังเชื่อมยังคมอยู่ยังเป็นวงกลมแล้วก็มองผ่านทะลุแคสซี่ไปแล้วเนี่ยจะมีด้านในเป็นตัวกระบะนะครับ มันจะเป็นสีดำสีเทาเทาเทาแบบด้านๆหน่อยเห็นไหม เอารูปก่อนฝุ่นมันเยอะอ่ะจะเป็นสีเทาด้านๆนะครับแล้วก็กระบะเนี่ยคือทรงกระบะด้านบนอ่ะเป็นคลื่นข้างล่างมันก็ต้องเป็นคลื่นนะครับเพราะมันจะเป็นเหล็กชิ้นเดียวที่เป็นถูกดัดและออกแบบมาเป็นคลื่นเพราะเวลาเราใส่ของมันจะไม่เวลาเราขับไปแรงๆเนี่ยมันจะมีล็อกกับคลื่นไว้มันจะไม่ให้ของอ่ะทิ้งไปด้านหลังเพื่อให้ของมันตกได้นะครับแล้วก็มันจะมีแบบรายละเอียดลึกๆก็มองเข้าไปข้างในก็เป็นช่วงถังน้ำมันช่วงขับช่วงเพลานะครับ มันก็ละเอียดของมันแต่คือท่านผู้ชมดูก็ต้องดูดีๆหน่อยก็คือมันก้มดูอ่ะก้มปกติมันก็จะเห็นพวกนี้อยู่แล้วมันก็จะเห็น Q code บาร์โค้ดของมันแล้วก็สติกเกอร์น็อต แล้วก็เนี่ยครับตัวเนี้ยที่ยังไม่ได้ถอด เนี่ยตัวนี้ยังไม่ถอดก็ดูดีๆนะครับเผื่อบางคนบางร้านนะครับบางร้านผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้คือแบบไม่ได้โจมตีนะคือบางร้านบางโชว์รูมอย่างเงี้ยเขาจะเอารถกระบะที่แบบว่าที่เดิมๆที่แต่งๆมาทำเป็นเดิมๆแล้วก็ต้องดูน็อตตัวนี้นะครับเพราะกระบะซิ่งอ่ะมันจะย้ายแหนบกันไว้ให้อยู่ข้างล่างนะครับ
อ๋อ อ๋อ
คือมันก็จะทำให้รถมันเตี้ยลงแต่ถ้าบางคนเงี้ยจับมาเงี้ยแล้วอยากแก้เป็นยกสูงเหมือนเดิมมันก็จะทำก็ต้องดูก่อนน็อตดีๆนะครับเผื่อบางคันนั้นทำมาแล้ว
ตัวเดิมใช่ไหม ก็ถ้าอย่างนี้ถ้าจะไปดูก็แบบไอ้พวกที่มันเสริมแหลบพวกอะไรอย่างนี้มันก็ทำได้ใช่ไหมใช่ป่ะอ๋อ
ใช่มันทำได้ คือมันทำได้มันตัดมันไม่ตัดหรอกคือมันจะเอาแหนบไว้ตอนแรกแหนบจะอยู่ข้างบนมันจะเอาแหนบมาวางไว้ข้างล่างมันก็จะเตี้ยลงไปแล้วก็ใส่โช้คแต่ถ้าดูก็ต้องดูดีเผื่อบางที่อ่ะเขาอาจจะทำกลับเป็นทรงเดิมมันก็ดูลำบากแต่ต้องดูที่หัวน็อตนะครับคันเนี้ยฝุ่นค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่ยังไม่ได้ชงยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับยังไม่ได้ซ่อมบำรุงรถสภาพเนี่ยดูดีมากเพราะตอนนี้ก็เอามือลูบๆดูก็เดิมๆปกติครับแล้วต่อไปเราจะลามไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า ก็ ขอบคุณมากนะครับพี่ตั้มสำหรับข้อมูลสำหรับช่วงล่างของกระบะนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะผมพาไปดูออปชั่นภายในนะครับผมว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะโอเคไป โอเคครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ภายในเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องสักครู่นะครับผม อ๋อการ์ดเขาถอดไปแล้ว โอเคครับผมสำหรับไมค์คันนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะเป็นรถปี 2017 นะครับผมก็ใช้งานมา 4 ปีแล้วนะครับผมก็ตกปีละ 30,000 โลนะครับผมตอนนี้ไมค์ของเขาอยู่ที่ 120,000นะครับผมแล้วก็ผมมีอีกคันนึงจะไมค์ 100,000ใช่ไหม100,000 100,000เนี่ยผมจำไม่ได้ละโอเคก็สำหรับออปชั่นภายในของเขาให้มานะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมคันนี้มี navigator นะครับผมแล้วก็มีกล้องถอยด้วยโอเคไอเมมเนพี่เขาถอดเก็บไว้นะครับผมเพราะว่ารถเราออกไปข้างนอกค่อนข้างจะ หลายที่นะครับผมก็ไปอู่ด้วยไปนู่นไปนี่ด้วยนะครับผมก็ถอดเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าถ้าหายทีก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับผมการ์ดตัวหนึ่งหลายตังค์นะครับผมถ้าหายไปแล้วก็เอาตัวอื่นมาใส่ใช่ว่าจะใช้ได้นะผมมันใช้ไม่ได้นะโอเค อันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานี่เปลี่ยนแบต ไม่ใช่ดิ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ นี่ ก็เดี๋ยวไปเช็คอีกทีนะครับผมตอน130,000นะครับผม1333นะครับผมแล้วก็342เลข3เยอะมากนะครับผมโอเค ของเรานะครับผมขอย้ำเลยนะผมขอบอกก่อนว่าเรามีประวัติศูนย์ทุกคันนะครับผมก็ เราได้รถมานะครับผมอย่างแรกถ้าเราอยากจะรู้ว่ารถมันเป็นอะไรบ้างคือมีที่มาที่ไปไงก็เอารถเข้าศูนย์ครับผมเช็คประวัติมันดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะผมว่าเจ้าของเก่าว่าทำอะไรไปบ้างนะครับคันนี้ที่ให้มาก็อย่างที่บอกนะครับผมจะเป็น หน้าจอสัมผัสนะครับผมพวงมาลัย multifunction แล้วก็คันนี้ที่ให้มาก็คือมีกล้องถอยมาให้นะครับผมเห็นไหมมีกล้องถอยมาให้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองเกียร์นะครับผมก็ค่อยๆไล่ลงไปทีละเกียร์นะครับผมว่ามันมีกระชากหรือเปล่านะครับโอเค คันนี้ให้มาก็จะเป็นมี Eco Mode นะครับผมแล้วก็ Power Mode นะเอาไว้แบบขับเร่งแซงได้นะครับผมแล้วก็แบบประหยัดนะครับผมส่วนคันนี้ให้มาเป็นเบาะหนังนะครับผมมีปรับไฟฟ้าข้างคนขับนะครับ มีปรับไฟฟ้าข้างคนขับนะคันนี้ก็ปรับธรรมดานะครับผม โอเคภายใน ก็ค่อนข้างจะสะอาดนิดนึง นะครับผมก็ตามสภาพนะครับผมรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรนะไอเบาะที่ผมดูนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฟองน้ำไม่ต้องเสริมนะครับผมฟองน้ำยังแน่นอยู่นะครับแล้วก็ ด้านคนขับนะครับผมด้านคนขับก็จะมีพ่นเบาะนะครับผมเพราะว่าเบาะเริ่มแบบสีลอกแล้วนะครับผมโอเค แต่หนังยังแน่นอยู่นะหนังยังแน่นอยู่ โอเคไปงั้นก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านหลังนะครับผมว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เป็นไงบ้างพี่นั่งสบายไหม
สบายมากเพราะสบายเพราะมันมีแอร์ข้างหลังไงเห็นปะ
อ๋อ
มันมีแอร์ข้างหลังใช่ข้างหลังมันก็
เย็น
มันโล่งอ่ะมันกว้างอ่ะ
กว้างนะกว้างนะ
มันลึกอ่ะมันสอดขาแล้วเข้าไปข้างในได้แล้วมันก็มีที่วางแก้วแบบถ้าไปไหนสี่คนก็คือไม่อึดอัดอ่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมสำหรับออปชันที่ให้มานะครับผมแล้วก็ สภาพรถที่เราบอกไปนะครับผมราคาที่เราตั้งไว้ถือว่าไม่แพงนะครับผมราคา 635,000 บาทนะครับผมถ้าสนใจรีบติดต่อมานะครับผมทางเรามีโปรโมชั่นมากมายนะครับผมแล้วก็ส่วนลดอีกเพียบนะครับผมก็ถ้าใครโทรเข้ามาตอนนี้นะครับผมอาจจะได้ราคาพิเศษก็ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะโอเคงั้นก็รีบโทรนะครับผมไป
มาต่อที่หน้าห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้เครื่องจะหลวมไหมเครื่องจะดีไหมเดี๋ยวไป เปิดฝาโปร่งดูกัน ดำไปหน่อย ฝุ่นเยอะไปหน่อยเพราะรถมันเพิ่งได้มายังไม่ได้ทำอะไรเลย สภาพเพิ่งได้มาเป็นอย่างนี้ครับยังไม่ได้ชนยังไม่ได้ชงให้ดูยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้เก็บรายละเอียดเอามาถึงก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเลย แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู วิธีการดูน้ำมันรถมือสองนะเวลาสตาร์ท เนี่ย ให้ดึงเนี่ยดึงไอดึงก้านออกมาเลยนะแล้วก็จะดูไอตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าไอไม่ออกเนี่ยผ้าอุดเนี่ย ถ้าไอไม่ออก อุดไว้ใช่ไหมเนี่ยไอไม่ออกเห็นไหมก็ปกตินะครับคือว่ารถคันนั้นยังสมบูรณ์อยู่ ไม่ใช่เปิดฝาไม่ใช่ผมเอาง่ายๆไม่ใช่เปิดฝาสูบดูนะครับถ้าเปิดฝาสูบดูเนี่ยแล้วเร่งเครื่องเนี่ย
เอาวะ
แป๊บนึง
ค่อนข้างแข็งนะผมบอกไว้ก่อน
เนี่ยถ้า
ออกหมดออกหมด
เปิดฝาสูบดูครับคือคุณไปดูรถมือสองไม่ใช่คุณแบบว่า เปิดฝาสูบดูแล้วบอกว่ารถคันนั้นเสียรถคันนั้นไม่ดีนะครับคือฝาสูบเนี่ยมันจะมีระบบแคมของมันอยู่มีแคมกับวาล์วอยู่ถ้าแคมมันทำงานแบบตึ๊ดๆๆๆอย่างนี้มันและบนฝาสูบมันจะมีน้ำมันเครื่องแคมมันทำงานตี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 กับวาล์วอยู่น้ำมันเครื่องมันต้องกระเด็นออกฝาสูบข้างบนอยู่แล้วเป็นทุกคันนะครับการดูน้ำมันเครื่องเนี่ยคือต้องดูตรงนี้นะครับไม่ใช่ดูตรงนี้ถ้าดูตรงเนี้ยมันขึ้นทุกคันอยู่แล้ว คร่าวๆนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ทวัตต้องดับเครื่องดิ
ไม่หรอก
เอาเสียงเครื่องก่อนไหมเดี๋ยวจะเอาไหนก่อน
ก็คันนี้นะครับ คันนี้ดูคันนี้ยังดำอยู่นะครับเพราะคันนี้ยังไม่ได้ service ก็เดี๋ยว service มาแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงให้พวกพี่เซลล์ถ่ายดูอีกรอบนึงเพราะคันเนี้ย มันยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยพูดจริงๆเพิ่งได้มาแล้วก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเลย แล้วก็รายละเอียดโดยรวมนะครับน้ำในหม้อน้ำไม่ขาดนะครับยังปกติอยู่น้ำในหม้อน้ำปกติอยู่ก็ เนี่ยครับน้ำในหม้อน้ำปกติอยู่แบตก็เป็นของโตต้านะครับ เป็นโตต้าเดิมของโรงงานเลยแบตตัวนี้เป็นเดิมโรงงานเลยนะ คือยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะแต่แล้วผมจะให้ป๊อปเหยียบคันเร่งดูว่าเครื่องมันจะสั่นเปล่า พอแล้วบางคันถ้าเครื่องหลวมเครื่องสั่นเลยนะ เห็นปะ
เป็นไงบ้างพี่
ก็เห็นกันแล้วก็เครื่องก็ยังดีอยู่ยังฟิตอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกดูรถดีเซลก็ต้องดูพัดลมด้วย เคยอย่างที่เคยบอกเห็นไหมพัดลมเนี่ยเวลาปั่นอ่ะพัดลมเนี่ยดูด้วยนะครับเวลาจะไปซื้อให้เอามือมาหมุนด้วยถ้ามันหมุนลื่นแสดงว่ารถคันนั้น อีกไม่นานน่าจะมีปัญหาเรื่องพัดลมแล้วกับหม้อน้ำระบายความร้อนก็ คร่าวๆนะครับแล้วก็คัสซีอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปไปก็ดู ให้ดีนะครับอันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเพราะฝุ่นมันเยอะ เห็นไหมเราเช็ดเลย เราไปดูเราเช็ดเลยมันจะเห็นเลยว่า ยังคมอยู่ยังเป็นเดิมอยู่แล้วจะเป็นสีด้านนะครับ แต่รีโว่อ่ะผมบอกให้นะครับรีโว่อ่ะดูง่ายคือรถอ่ะดูง่ายถ้ารถชนรีโว่ถ้าชนคานมาถ้าชนหน้ามาเนี่ยคานต้องโดนมันจะมีจุดเชื่อมของคานอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับสองฝั่ง ถ้าอู่ไหนทำไม่ดีเขาจะเป่าคานออกแล้วเขาจะเชื่อมใหม่เขาจะโป๊สีใหม่คือคุณจะเห็นรอยโป๊รอยสีรอยเชื่อมใหม่เลยครับ
มัน ไม่เนียนนะ
ใช่เพราะรีโว่คานมันอยู่ด้านบนเลยมันจะมองสังเกตได้ง่ายและคานมันจะไม่มีพลาสติกมาบังมันสามารถดูได้ง่ายๆรถอะ
มันไม่เนียน
รีโว่เนี่ยดูได้ง่ายสุดในรถกระบะเลยนะครับแล้วก็มองเข้าไปลึกๆรีโว่มันจะใหญ่อยู่แล้วห้องเครื่องใต้ไฟถ้ามีรอย บุบรอยหยักรอยสนิมก็คือตี ไปเลยนะครับว่ารถคันนั้นอะชนมาหรือว่าพลิกคว่ำมาคือให้ตีเป็นข้อเสียของเราไปก่อนเราไม่ต้องแบบว่าไปที่อื่นแล้วบอกอุ้ยรถคันนี้สวยสีข้างนอกสวยแต่ข้างในคุณดูลึกๆก่อนนะครับก่อนที่จะเลือกซื้อ
ก็ขอบคุณมากครับพี่ตั้มสำหรับข้อมูลนะครับผมทั้ง การดูรถนะครับผมการดูรถมือสองรถกระบะนะครับผมช่วงล่างนะครับผมหน้าเครื่องนะโอเคแล้วก็รอบเครื่องนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับผมถ้าใครสนใจรีบติดต่อมานะครับผมราคาคันนี้อยู่ที่ 635,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามานะครับผม อาจจะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับผมออปชั่นภายในก็จะมีได้ทั้งจอสัมผัสนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับผมแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมโอเคแล้วก็อย่างที่บอกไป ข้างหน้านะครับผมอย่าลืมไฟนะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี daylight ด้วยนะครับผม แล้วก็ใช่มี navigator ด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมทางเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ